สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตีดันนะครับ นี่ ดันผมจริง เนี่ยดันนี้นะครับ แล้วก็ลูกมังกร นี่ครับประมาณนี้นะครับ แล้วผมจะตีระดับนี้นะครับ ของรางวัลก็ตามนี้นะครับ ก็ผสม เราจะตีมาครับ เดี๋ยวผมไปดู นี่ครับ น้องเมีย ใส่เร็วๆนะครับ อันนี้ก็อะไรไม่รู้ ส่งเดียนโลนนะครับ ใส่ก็เร็วๆ แล้วก็เลือด อันนี้ก็ ไฟช็อต ใส่มีดำไปเลยครับ โอเค อันนี้เร็วๆ แล้วก็เลือด มันตัวเอง จุดอ่อน จุดอ่อน จบ โต้ โต้ โต้นะครับ ขอดู สกิลก็ตามนี้เลย จัด เดี๋ยวนะ ได้ด้วย ไม่น่าจะทิ้งได้ อย่างแรกก็คือว่าตีหน้าไปก่อน ได้เนี่ย ได้ตีหน้าแล้ว ดาว ต่อไปครับ แต่เองก็ต้องมีดาเมจ นี่เซฟเอง 46 นะครับ ก็เอาตัวอะไรก็ได้ใส่ไปครับ แล้วก็รอคูลดาวน์เซอิน ไม่แน่ดอกนี้ก็ตายนะครับ ทำได้สกิลเอาไปแล้ว ตั้งค่ามาก่อนครับ นี่ครับ ต้องฆ่ามันก่อน โอ้ ไม่ต้อง มันจะบัฟสกิลต้านทานนะ นี่ ก็มีนี่ อันนี้ก็คือได้สองเทิร์น แล้วก็คูลดาวน์ 20 วิ แต่ไม่แน่ใจคูลดาวน์ป่ะครับ ก็เอาสกิลตัวอะไรก็ได้ สกิลไปก่อน เอามาสกิลไปละ ขอให้ฟีนคีมาอะไรอะ ไม่ได้ จังหวะไม่ค่อยพอดีนะครับ ได้แค่หนึ่งเดือนครับ สับไปก่อน ตายไหม ไม่ตายเหรอ เอาสกิลแล้วก็ได้สับไป เอาจะมีดาเมจ มา สกิลนี้บอกเลยนะครับ เขาไปบัฟ ไม่ตายเหรอ อะไรวะ อุตส่าห์ นี่น่าจะไปปิดฉากได้แล้วมั้ง ว่าไม่ ไม่รอนะ ไม่ตาย นั่นไง โอเค น้องเนียปิดได้ ตายไหม เกือบตายนะครับ เหลืออีกหน่อยนึง โอเค สำหรับง่ายนะครับ ก็จะได้ไอ้คาถาสีฟ้าๆ 25 นะครับ ก็จะเป็นบายบายนะครับ ให้กดไปเลย นี่มันจะได้ 25 อันนะครับ ครับ ก็สำหรับใครที่ไม่ผ่านนะครับ ดูคลิปนี้นะครับ เขาเรียกว่าดันอะไรไม่รู้ เนี่ย ดูคลิปนี้ไว้ ผมก็เอามาลงมา ตัวก็ไม่ค่อยจะโหดเลย เนี่ย ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ กดไลค์ กดซับสไครบ์ หรือแชร์ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ผมไม่ได้ว่า สวัสดีครับ